นี่คนอื่นยังไม่มาเรียนกันเหรอ
แล้วอาจารย์เห็นคนอื่นหรือยังล่ะคะ
นี่เธอ
แล้วนี่อาจารย์ใหม่เหรอคะ
ใช่
ฮ่ก็ว่าทำไมมาสอนตรงเวลาจัง คราวหน้าคราวหลังอะ ไม่ต้องมาตรงเวลาแบบนี้ก็ได้นะพวกเนี้ยมันชอบมาสายอะ
ไม่ดีกว่า อาจารย์จะสอนเฉพาะคนที่อยากมาเรียน ใครที่มาสายก็ช่างเขา งั้น เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า เฮ้ย นี่เธอจะทำอะไรของเธออะ
อาจารย์คะหนูว่าระหว่างที่เรารอคนอื่นอะ เรามาหาอะไรทำกันดีไหม
นี่เธอหยุดนะ
อาจารย์อาจารย์นั่นแหละหยุดเล่นตัวได้ละ แหมหัวใจเต้นแรงเชียวนะคะ
ยายป้อน หยุดนะ
พอ
ผอทำไมมาช้าจังเลยล่ะคะ หนูอะเกือบเสร็จไอ้อาจารย์โรคจิตนี่แล้วเนี่ย
นี่เธอพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรอ่ะผอ นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคนหน้าตาใสซื่ออย่างแกเนี่ย จะกลายเป็นไอ้โรคจิตที่ตำรวจเขากำลังตามตัวอยู่จริงเหรอ เดี๋ยวถ้าตำรวจมาถึง เดี๋ยวแกก็รู้เอง ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เฮ้ย นี่แกเรียกตำรวจเหรอ
ใช่ ฉันเป็นคนเรียกตำรวจเอง คราวนี้แกหนีไม่รอดแน่ไอ้อาจารย์โรคจิต
อืมหยุดนะ แกถูกจับแล้วข้อหาล่วงละเมิดทางเพศและทำให้ผู้อื่นน่ะถึงแก่ความตายหืมแกคงคิดว่า แกหนีมาเป็นอาจารย์อ่ะแล้วตำรวจอย่างฉันอ่ะจะตามจับแกไม่เจอเหรอฮะ
ปล่อยกูนะเว้ย
คุณตำรวจคะ จับมันไปเลยค่ะ คนแบบเนี้ยเป็นภัยต่อสังคมนะคะ
สมน้ำหน้าไอ้อาจารย์โรคจิต
ขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะครับ ที่ช่วยตำรวจจับผู้ร้าย
อืมฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก
ไม่ต้องฝากหรอกเพราะโทษที่แกทำอ่ะมันหนักมาก เตรียมตัวเข้าไปนอนตายในคุกได้เลย ไป ไป